อ่าตัวผมเนี่ย เอ่อตัวผมอะจบที่ South Africa ครับ จบ Bachelor of Arts in English Communication ครับ แล้วก็ทำธุรกิจที่ South Africa เป็นธุรกิจส่วนตัว เป็นเอ่อร้านเป็นค้าขาย ขายอ่าขายพวกทุกอย่างเลยอะขายขายสบู่ขาย เอ่อขายข้าว ขายครีม ขาย จาน ขายผ้า มันเป็นร้านใหญ่ที่เราขายทั้งหมด แล้วก็ ปีสองพันปีสองพันสิบอ่ะโดนโดนยิงอยู่ตรงนี้ โดนยิงอยู่ตรงนี้โดนปล้น ก็เลยหนีเลย <laughs> ก็เลยหนีแอฟริกาเลย <laughs> ไม่อยากอยู่ละ เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ย <laughs> โดนผิดที่ <laughs> กูจะตายแน่ ก็หนีเลย ก็ย้ายไปอยู่ที่อยู่ที่กลับมาที่อเมริกาปีสองพันสิบกลับมาที่อเมริกาก็ ก็รู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรทำอ่ะก็กลับไปที่ไทย กลับไปที่ไทยเพราะว่าเพื่อนอ่ะเป็นครูอยู่ที่ไทยก็กลับไปที่ไทยก็เขาบอกว่าให้มาเป็นครูที่นี่ก็กลับไปที่ไทยไปเดือนแรกก็เออโดนแท็กซี่ปล้นก็ที่ออกรายการอ่ะก็โดนแท็กซี่ปล้นก็เออ เสียใจนิดนึงแต่ว่าเอ้ยเอาวะอยู่ต่อดีกว่าเพราะว่า อยู่แอฟริกามาตั้งนานโดนเรื่องไอ้ปล้นหรือว่าจี้อะไรแบบเนี้ยเกือบทุกวันอะที่แอฟริกาเนี่ย ก็มันสำหรับเราก็มันแบบเป็นเรื่องปกติก็เลย กลับมาเอาปริญญาตรีเอาเอกสารกลับไปที่ไทยก็ไปทำเรื่องเอกสารไปอยู่ที่ไทยไปไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาประมาณแปดปีกว่าๆที่ไทยก็อยู่ยาวเลยแล้วก็ไปเพื่อนอ่ะย้ายไปอยู่ที่เวียดนามก็เลยย้ายไปอยู่เวียดนามกับเพื่อน อีกสี่ปีก็สอนที่เวียดนามอีกสี่ปีก็ทั้งหมดเป็นครูมาเกือบสิบสองปีอ่าใช่ครับอ่า I saw the pictures แตงโม I am sad ใช่ครับน่าสงสารน้องแตงโมเนี่ยเป็นคนน่าสงสารมากคือน้องแตงโมเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆมันมีคลิปคลิปหนึ่งอ่ะเพื่อนเขาอ่ะเป็นคนที่เล่าเรื่องของน้องโมให้ทุกคนฟังอ่ะมันแบบ เขาอธิบายให้เขาพูดให้เนี่ย มันก็เป็นคลิปนั้นอ่ะก็เป็นคลิปที่น่าสงสารก็จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนฟังด้วยนะ ว่าจะเอา เอาเอาลงหน้าเฟซให้ดีกว่า มันอาจจะเสียงในนี้อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวลงหน้าเฟซให้ดีกว่า Which school did you teach in Thailand อ่าโรงเรียนไหนที่ผมสอนบ้างอ่ะ ก็โรงเรียนแรกที่ผมไปสอนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนศรัทธาสมุทรที่แม่กลองสอนได้สองปี โรงเรียนที่สองก็ผมไปสอนก็ สารศาสตร์ เอ่อ เอ่อที่โคราชแล้วก็โรงเรียนที่ สามก็มหิศราธิบดีที่โคราชแหละ แล้วก็โรงเรียนที่สี่ ก็โรงเรียนอุบลราชราชกัญญาที่โคราชเหมือนกัน แล้วก็โรงเรียนที่ห้าก็เป็นโรงเรียนที่สุราษฎร์ธานีอ่าสุราษฎร์วิทยาลัย You mean Thai taxis overcharged you? เอ่อไม่ครับเขาไม่ได้คิดราคาพิเศษแต่แค่เขา ปล้นเอา เงินเท่าไหร่เขาก็ปล้นเอาเงินไป แต่เขารู้สึกว่าอยู่แถวลุมพินีอยู่หัวลำโพงอ่ะโดนปล้นไปที่แถวหัวลำโพงอ่ะตรง train station อ่ะมันเก่าแล้ว แต่ว่าแปลกนะ จำทะเบียนทุกวันนี้จำทะเบียนได้แต่ไอโคโคคาอะไรนั้นนะภาษาไทยอ่ะคำนั้นอะจำไม่ได้แต่จำได้ก็คือแปดสามหกหรือแปดสามสี่อ่ะสักอย่างทะเบียนรถนั้นอะแปลกนะ รถทะเบียนจำได้ของแท็กซี่คันนั้นนะแต่ไปแท็กซี่ส่วนใหญ่เนี่ยแท็กซี่ในประเทศไทยอ่ะก็ต้องมีป้ายสีเหลืองใช่ไหมว่าไม่มีข้อมูลอ่ะ แต่ว่าแปลกอ่ะไอ้แท็กซี่ที่ปล้นเราไปเนี่ย มันไม่มีข้อมูลอะไรเลย มันไม่มี ข้อมูลอะไรเลยป้ายสีเหลืองน่ะมันเป็นป้ายเปล่าๆไม่มีอะไรเลยไม่มีข้อมูลคนขับไม่มีอะไรเลยเราก็จะไปขึ้นเครื่องไงไปสนามบิน แต่เขาขอมาเขาขอขอห้าร้อยเราก็บอกว่าเอ้ปกติลูกค้า เขาไปกันเนี่ยก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบไม่ใช่หรอเขาบอกว่าโอเคไป เราก็ขึ้นไปปุ๊บ ไอแต่เขาไปแบบ วนไปวนมาวนไปวนมาก็วนไปวนมาผมก็งงเลยว่าทำไมมันวนไปวนมาอยู่นั่นแหละก็คำหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นนะผมพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ได้เลยเขาก็จะพอเขาพูดขึ้นมานะว่าว่า Do you know Thai Mafia ผมก็โอเคเอาแล้ววันนี้จบ <laughs> คนแจ็ควันนี้จบแล้ว มีอะไรก็ให้เขาไปแค่นั้น ก็เลยเขาก็เอามีดขึ้นมาเขาล็อกประตูเขาก็เอาชักมีดขึ้นมาเขาบอกว่ามีอะไรก็เอามาให้หมด ก็เขาเอาไปได้ไม่กี่ร้อยบาท ไม่กี่ร้อยบาทเพราะว่าเงินดอลลาร์หรือว่าเงินอะไรส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะอยู่ในกระเป๋าแจ็คแต่เขาอ่ะมันแบบ เหมือนคนยืมแท็กซี่เพื่อนมาแล้วมาขับโดยเฉพาะเรื่องนี้ว่าจะหลอกคนต่างชาติปล้น แต่ว่าโดนแบบนี้จากแท็กซี่คนเดียวผมก็ไม่ได้ไปเหมารวมนะไม่ได้ไปเหมารวมทุกคนนะเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบ ประเทศไหนก็ได้เราจะไปประเทศอเมริกาหรือจะไปประเทศอังกฤษหรือจะไปอยู่ที่แอฟริกาหรือว่าโลเต ทุกประเทศเนี่ย มีคนดี และมีคนไม่ดี แต่เราไม่ไปเราไม่ควรไปวิจารณ์ประเทศเพราะเราเจอคนไม่ดีบางคนเพราะว่าประเทศนั้นคนดีก็มี เพราะฉะนั้นอย่าไปวิจารณ์คนที่แบบเราเจอเป็นคนร้ายในประเทศนั้นคนไม่ดีในประเทศนั้นขอบคุณมากแต่ไม่ต้องส่งดาวให้ผมครับผม ไม่ต้องการ มีกำลังใจหรือมีคนมาเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นแค่นั้นผมก็แฮปปี้สุดแล้ว Uh, what do you think about lost phone in her phones at eight thirty-six p m? Uh, uh, speedboat engine คือ ผมอาจจะคิดว่าน้องต้องการถาม ว่า รูปสุดท้ายในเครื่องแตงโมใช่ไหมครับ ก็รูปสุดท้ายในเครื่องแตงโมก็เป็นรูปเอ่อเครื่องยนต์เรือแค่นั้น Please prove yourself that you are not bad person by helping clarifying the Tangmo Nida's death case. เอ่อ ผมก็จะ ทำให้เต็มที่ ผมก็จะทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้ นะ ก็ถึงผมบอกเขาไงในรายการเนี่ย ผมแย้งเขาว่าไอ้รูปที่สี่ทุ่มกว่าๆเนี่ย หรือจะตำรวจที่อ้างมาเนี่ยว่าแตงโมตกน้ำสี่ทุ่มสามสิบกว่านาทีเนี่ยไม่จริง เพราะ ว่า มีคนโทรเริ่มโทรเข้ามาเนี่ยเครื่องแตงโมสามทุ่มกว่าๆผมไม่ขอไม่เอาเวลาเป๊ะเป๊ะหรือจะไม่ขอเปิดเผยข้อมูลนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญ แต่ว่าที่ผมอะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จเนี่ย เพราะว่าเราเจอเอ่อข้อความ ที่เป็นเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคุณรู้จัก หรือ จะเป็นดาราช่องช่องหนึ่งเป็นดาราดังเลยแหละที่โทรมาเนี่ย แต่เรา ขอไม่พูด เราขอไม่เข้า detail แต่เรารู้ว่าเป็นรูปนั้นรูปตัดต่อ แล้วที่เขาอ้างว่าแตงโมตกน้ำเวลาสี่ทุ่มสามสิบกว่านาทีเนี่ยไม่เป็นความจริง แต่เรื่องนี้ให้ให้ทางพี่หมอเนี่ยเป็นวินิจฉัยเองให้พี่หมอเนี่ยให้ อาอาจารย์ปานเทพเนี่ยเป็นคนพูดแทนดีกว่า เพราะว่าผมอะพูดไม่เก่ง เรื่องการอธิบายอะไรเนี่ย ผมพูดไม่เก่ง ปล่อยให้เป็นหน้าที่เขา ผมเป็นหน้าที่ มีหน้าที่แค่ ส่งข้อมูลไปให้ มีหน้าที่แค่นี้ ใครที่จะไปพูดหรือจะวิจารณ์อะไรแบบไหนก็ปล่อยเขาไปให้เขาคิดไปให้เขาพูดไป เราไปไปห้ามใครไม่ได้หรอก แล้วเราจะให้ทุกคนเนี่ยต้องมารักเราหรือจะต้องมาเข้าข้างเรา หรือจะต้องแบบมาอวยเราตลอดเนี่ยมันไม่ได้ ทุก ค่ะทุกคนเนี่ยต้องมีสองด้าน ต้องคิดไว้ก่อนว่าอะไรที่เราทำเนี่ยต้องมีคนเห็นด้วยกับเรา แล้วต้องมี คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา มันมีสองแบบ อยู่ ที่ว่าเราจะ เอาคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยมาใส่ใจหรือเปล่า แค่นั้น It would be better if Doctor Tawatchai verify your goodness in the near future. ได้เลยพี่หมอครับ ถึงผมว่าไม่เอาข้อมูลที่เป็นสำคัญสำคัญเนี่ยมาเปิดเผย ก็ปล่อยให้พี่หมอเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์ แล้วก็ให้พี่อาจารย์ปานเทพเป็นคนเปิดเผยเอง อ่าข้อมูลไหนที่ที่พี่หมอเนี่ยเขาดูแล้วนะ ทุกคนนะ ผมเนี่ยบางทีเนี่ยเจอรูปหรือเจอข้อความหรือจะเจอข้อมูลอะไรสำคัญเนี่ย ผมอาจจะส่งให้พี่หมอก่อน ให้ทางพี่หมอเขาเนี่ยให้เขาไปไปไปวิเคราะห์ก่อน ไปดูก่อน ให้เขาไป อ่า อ่าคัดข้อมูลก่อนว่าเป็นข้อมูลที่แบบ ชัดเจนไหมเป็นข้อมูลที่โอเคไหมเป็นข้อมูลที่แบบ เอ่อไม่ได้แบบวางงานไหม ในวางงานอ่ะไม่ได้ความหมายความหมายว่าตัวผมเนี่ยไปตัดต่อหรือว่าอะไรแบบนี้นะใน ความหมาย การวางงานอ่ะ เพราะว่ามือถือเนี่ยอยู่กับตำรวจมานาน คือตำรวจไม่ได้เอาข้อมูลที่แบบไม่เกี่ยวกับคดีมาใส่หรือเปล่า ก็ให้ทางพี่หมอเขาเป็นเป็นคนดูตรงนี้ เพราะเขาเป็นคนละเอียด เขาเป็นคนที่เขาข้างละเอียด เรื่องนี้ก็ให้เขาเป็นคนดูก่อน อันไหนที่เขาคิดว่าเออตัวบังเปิดได้ไม่มีปัญหา ผมก็จะเปิดให้ อันไหนที่เขาคิดว่าไม่เป็นไรให้อาจารย์ปานเทพเป็นคนเปิด ก็ผมก็เงียบไม่พูด ให้อาจารย์ปานเทพเป็นคนพูด ให้เขาเป็นคนเปิด ก็ตามที่ผมเล่าให้ฟัง ว่าอย่าไปให้ค่ายพวกนี้ ผมไม่อยากให้ให้ค่ายพวกนี้ไอ้พวกนี้ไม่มีอำนาจอะไรขนาดนั้นที่จะมาทำร้ายในประเทศอื่นได้ อันนี้แค่เหตุบังเอิญที่โดนปล้นไปแค่นั้น ก็เป็นความผิดผมเองว่าเผลอไป ไม่งั้นจะเข้าหลามอยู่ <laughs> ใต้ที่ขับรถผมตลอดเวลา <laughs> ผมไปไหนมาไหน <laughs> ก็นั่นแหละอยู่ใต้เบาะผมอะ <laughs> ก็แค่แบบเผลอไปนิดนึง ก็แค่นั้นอะ สำหรับทุกกำลังใจสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงใยเนี่ย ผมขอบคุณมาก Do you know that a clip to twenty thirty in Tangmo's phone was taken at the place near Chun เอ่อไอคลิปที่เขาถ่ายเนี่ย ไม่ได้ถ่ายจากเครื่องแตงโมครับ เครื่องแตงโมไม่มีรูปกลางคืนเลย น่าจะเป็นเอ่อคลิปจากเครื่องเออน่าจะเป็นคลิปที่จากเครื่องกระติกมากกว่า เครื่องแตงโมหลังจากรูปเครื่องจนเรือเนี่ย ก็ไม่มีรูปอะไรเลย ก็ถึงเราทุกวันนี้เนี่ย เราทุกคนเนี่ย เรากำลังจะ ย้ำ แค่อันเดียวว่ามันมีอะไรที่ คือชัดเจนอะรูปกลางคืนของแตงโมเนี่ย สักรูปเดียวให้เอาออกมาให้ยืนยันแค่นั้น เขาก็ไม่มี อ่าทันทันที่แซนบอกว่าแซนก็ไม่เคยถ่ายคลิปตั้งกลางคืน แต่ผมก็เปิดรูปให้ดูแล้วว่าแซนเป็นคนถ่าย แล้วรูปนั้นตำรวจเป็นคนเอามาแถลงข่าว